สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับภาคเรียนที่สองกันนะคะ ก่อนจะไปดูเนื้อหาที่จะเรียนกันนะคะ ไปดูหนังสือกันก่อนนะคะ เดิมค่ะ หนังสือก็จะมีอยู่สองเล่มเหมือนเดิม เล่มแรกก็จะเป็นหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มสองนะคะ และเล่มที่สองก็จะเป็นแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มสองค่ะ ไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องวัสดุรอบตัวเรา ซึ่งเป็นหน่วยแรกที่จะเรียนกันในเทอมนี้นะคะ ซึ่งตัวชี้วัดก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ แล้วก็ระบุการนำสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุไปประยุกต์ใช้ในการทำวัสดุในชีวิตประจำวัน และข้อที่สอง อธิบายสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ แล้วก็สาม เปรียบเทียบสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุ เพื่อ นำมาทำเป็นวัตถุในการใช้งานตามวัตถุประสงค์ แล้วก็อธิบาย การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ ก็คือสามารถที่จะมีหลักฐานหรือว่าชิ้นงานขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะประดิษฐ์หรือว่าทำการทดลองได้นะคะ ข้อที่สี่ ตระหนักถึงประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ โดยการนำวัสดุที่ใช้แล้วนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวชี้วัดสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องวัสดุรอบตัวเราค่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูติ๊กก็จะมาสอนนักเรียนกันในเรื่องของการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปนะคะนักเรียน สมบัติการดูดซับน้ำเป็นสมบัติเฉพาะตัวที่มีในวัสดุบางชนิด ซึ่งสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า อย่างเช่น เมื่อนำวัสดุชนิดหนึ่งวางไว้บนน้ำ แล้วพบว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำเข้าไป แล้วก็แทรกอยู่ภายในเนื้อของวัสดุได้ แสดงว่าวัสดุนั้นมีสมบัติการดูดซับน้ำค่ะ การดูดซับน้ำของวัสดุ ก็คือปริมาณน้ำที่ถูกดูดซึมเข้าไปจนเต็มช่องว่างในเนื้อของวัสดุนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูการเปรียบเทียบการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ซึ่งครูนำมานักเรียนดูวัสดุสามประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกค่ะ ก็คือผ้า นำน้ำมาใส่ลงไปในแก้วน้ำนะคะ แล้วก็นำผ้าหย่อนลงไป เมื่อนักเรียนนำผ้าขึ้นมา นักเรียนก็จะเห็นดังภาพที่สามค่ะ เห็นไหมคะ แก้วน้ำแก้วที่สามนั่นเอง น้ำจะลดลงไปเยอะมาก แสดงว่าวัสดุที่สามารถดูดน้ำได้ปริมาณมาก หรือว่าทำให้น้ำในแก้วเนี่ยเหลือน้อย แสดงว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเป็นกระดาษค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นำกระดาษหย่อนลงไปในแก้วน้ำ แล้วมาดูแก้วที่สามค่ะ เมื่อนำกระดาษขึ้นมานะคะ ปรากฏว่า น้ำยังมีเหลือนะคะ เหลือไม่ได้น้อยเกินไป แต่ก็ไม่ได้มากเกินไปนะคะ วัสดุที่ดูดซับน้ำได้ปริมาณน้อย หรือว่าทำให้น้ำในแก้วเนี่ยเหลือน้อย ก็แสดงว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ไม่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นถุงพลาสติกค่ะ นำถุงพลาสติกหย่อนลงไปในแก้วอีก แล้วก็ยกขึ้นมา นักเรียนดูแก้วใบที่สามกับแก้วใบแรกนะคะ น้ำเท่ากันไหมคะ อ่า มีปริมาณเท่ากันเลย ก็แสดงว่า ถุงพลาสติกไม่ดูดซับน้ำ หรือว่าทำให้น้ำในภาชนะ หรือว่าในแก้วเนี่ยเหลือเท่าเดิม แสดงว่าวัสดุนั้นไม่ดูดซับน้ำ หรือว่าพลาสติกไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะคะ ถุงพลาสติก ต่อไปค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ สำหรับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอในเรื่องของการดูดซับน้ำมาให้นักเรียนดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นภาระงานนะคะ ที่ครูจะให้นักเรียน กลับไปทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทำกิจกรรมหนูตอบได้ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสอง หน้าที่สองและหน้าที่ห้าค่ะ โดยนักเรียนศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มสองเหมือนกัน หน้าที่ห้าและหน้าที่แปดค่ะ นี่คือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือเรียน และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูติ๊กนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ